สวัสดีค่ะ เทศบาลเมืองมหาสารคาม วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีความเดือดร้อน มีหมายเลขอะไรนั้นติดตามได้เลยค่ะ สำหรับหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินที่ท่านต้องเซฟไว้เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับเทศบาลเมืองมหาสารคาม หมายเลขแรกค่ะสำหรับหมายเลขที่จะต้องแจ้งเหตุไฟไหม้ที่ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า ค่ะ โทรมาที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองมหาสารคามค่ะ และอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ ท่านสามารถแจ้งเหตุเพลิงไหม้ได้ที่สถานีดับเพลิงเลืองน้ำจันทร์ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สาม ค่ะ สายด่วน หนึ่งเก้าเก้า ซึ่งหมายเลข หนึ่งเก้าเก้า นี้สามารถที่จะแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และยังมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านควรที่จะเซฟไว้นะคะ สายด่วนหากท่านมีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉิน โทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ แล้วก็แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย โทรไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง และนอกจากนี้ท่านสามารถโทรไปที่ตำรวจทางหลวงค่ะ ที่สามารถแจ้งเหตุร้ายที่เกิดขึ้นบนทางหลวงได้ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองมหาสารคาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ